สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จออก ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ท่ามกลางอุดมสันนิบาตพระบรมวงศานุวงศ์และทูตานุทูตผู้แทนนานาประเทศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนามาตย์ราชบริพารเฝ้าเบื้องบาทมงกตพรั่งพร้อมกันโดยอนุกรม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาประชาธิปก มหันติเดชดิลกรามาธิบดี พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ข้าราชการและประชาชนของพระองค์ได้มีส่วนมีเสียงตามความเห็นดีเห็นชอบในการจรรโลงประเทศไทยให้วัฒนาสถาพรสืบไปภายหน้า ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นการชั่วคราว พอให้พอให้สภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมการราษฎรได้ปฏิบัติงานได้จัดรูปงานดำเนินประสานนโยบายให้เหมาะสมแก่ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ครั้นแล้วปรากฏเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภาผู้แทนราษฎรปรึกษากันร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อถือเป็นหลักถาวรแห่งรัฐประศาสนวิธีต่อไป สภาผู้แทนราษฎรจึงตั้งอนุกรรมการคณะหนึ่งประกอบร่างรัฐธรรมนูญขึ้น เมื่ออนุกรรมการได้เรียบเรียงรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉลองพระเดชพระคุณสำเร็จลงด้วยดี นำเสนอสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาปรึกษาลงมติแล้ว จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคำปรึกษา เมื่อทรงพระราชวิจารณ์ถี่ถ้วนทั่วกระบวนความแล้ว จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม สั่งให้ตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ต่อมานายปรีดีพนมยงค์ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในขณะนั้นได้ปรารภกับนายควงอภัยวงศ์นายกรัฐมนตรีว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้ พระมหากษัตริย์ได้พระราชทานแก่ชนชาวไทยมาแล้วเป็นปีที่สิบสี่ ถึงแม้ว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักนี้จะได้ยังความเจริญให้แก่ประเทศชาติเป็นนักอเนกประการ ทั้งประชาชนจะได้ซาบซึ้งคุณประโยชน์ของการปกครองระบบนี้เป็นอย่างดีแล้วก็จริง แต่เหตุการณ์บ้านเมืองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอันมาก ถึงเวลาแล้วที่ควรจะได้เลิกเลิกบทเฉพาะกาลอันมีอยู่ในรัฐธรรมนูญนั้น และปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแก่ราชอาณาจักรไทย นายกรัฐมนตรีจึงนำความได้ปรึกษาหารือกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่สองพร้อมกับคณะผู้ก่อการ ขอพระราชทานรัฐธรรมนูญ เมื่อได้ปรึกษาตกลงกันแล้ว รัฐบาลคณะในควงอภัยวงศ์จึงเสนอญัตติต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญคณะหนึ่ง เพื่อพิจารณาค้นคว้าตรวจสอบว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้ สมควรได้รับการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเมือง และเพื่อให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สภาผู้แทนราษฎรจึงตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อค้นคว้าเพื่อพิจารณาค้นคว้าตรวจสอบรัฐธรรมนูญตามคำเสนอข้างต้นนี้ กรรมการกรรมาธิการคณะนี้ได้ทำการตรวจสอบตลอดสมัยของรัฐบาลในควงอภัยวงศ์คณะนายทวีบุญเกต และคณะหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ต่อมารัฐบาลคณะหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เมื่อเพื่อรวบรวมความเห็นและเรียบเรียงบทบัญญัติขึ้นร่างเป็นรัฐธรรมนูญ เพื่อกรรมาธิการได้อ่านได้ทำสำเร็จแล้ว คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาแก้ไขชั้นหนึ่ง แล้วนำเสนอผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ประชุมปรึกษาหารือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่สอง และคณะผู้ก่อการขอพระราชทานรัฐธรรมนูญ ที่ประชุมได้ตั้งที่ประชุมได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นพิจารณา เมื่อกรรมการได้ตรวจพิจารณาแก้ไขแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่สองจึงได้เสนอญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาลงมติรับหลักการแล้ว จึงตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่ง บัดนี้คณะกรรมการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาเป็นการสำเร็จบริบูรณ์ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เมื่อทรงพระราชวิจารณ์ถี่ถ้วนกระบวนความแล้ว ทรงพระราชดำริเห็นว่า ประชากรของพระองค์ประกอบด้วยวุฒิปรีชา ในรัฐาภิบาลนโยบาย สามารถจรรโลงประเทศชาติของตน ในอันที่จะก้าวหน้าไปสู่สากลอารยธรรมแห่งโลกได้โดยสวัสดี จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม โดยคำแนะนำและยินยอมของสภาผู้แทนราษฎร ให้ตรารัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับนี้ขึ้นไว้ ประสิทธิประสาทประกาศให้ใช้ตั้งแต่วัน ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นไป และให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมนี้ แทนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยนามประเทศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยบทเฉพาะกาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขอรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้จงเป็นหลักที่สถาพร สถิตประดิษฐานสมรรถภาพอันประเสริฐ เป็นบ่อเกิดความผาสุกสันติคุณวิบูลราศีแก่อาณาประชาชนตลอดจำเนียงกาลประวัติ นำประเทศไทยให้บรรลุสัพพทัศชัยมงคล อเนกสืบผลสกลเกียรติมโหฬาร ขอให้อาณาประชาราษฎร์จงมีความสมัครสมานสโมสรในสามัคคีธรรม เป็นเอกฉันท์ในอันที่จะปฏิบัติตาม และรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้ ให้ยืนยงคู่กับไทยรัฐสีมาตราบเท่ากาลประวัติศาสตร์ สมดังพระบรมราชปณิธานทุกประการเถิด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ